คุณกำลังฟังรายการสตูลบ้านฉัน ทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงที่สองของรายการสตูลบ้านฉันนำคุณผู้ฟังมาติดตามความคืบหน้าโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะซึ่งจังหวัดสตูลเราได้รับการอนุมัตินะคะให้ดำเนินโครงการนี้จากการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นหนึ่งในภาพรวมจากการเห็นชอบโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเจ็ดโครงการของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะของสตูลเราในโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะหลีเป๊ะได้รับการเห็นชอบให้ดำเนินการโครงการนี้วงเงินอยู่ที่แปดสิบสามล้านบาทเพื่อก่อสร้างอาคารรพสตบ้านเกาะหลีเป๊ะนะคะยี่สิบห้าล้านบาทแล้วก็เป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ห้าสิบแปดล้านบาทค่ะความคืบหน้าตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังทางจังหวัดสตูลได้ทำรายการใช้จ่ายงบประมาณส่งไปยังกลุ่มจังหวัดที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในการพิจารณาเห็นชอบจากนั้นจะมีการส่งต่อไปที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงบประมาณเพื่ออนุมัติวงเงินค่ะเมื่อสำนักงบประมาณอนุมัติวงเงินเรียบร้อยทางจังหวัดสตูลก็สามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างได้เลยนะคะจุดที่จะก่อสร้างจะเป็นจุดเดิมเลยค่ะคุณผู้ฟังจุดเดิมพื้นที่นั้นเนี่ยก็มีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณสามงานนะคะช่วงเวลาที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จคาดการว่าก็จะเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเมื่อมีการเริ่มก่อสร้างจะดำเนินการย้ายผู้ป่วยผู้ที่ทำการรักษาอยู่ที่รพสตบ้านเกาะหลีเป๊ะอยู่เดิมนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ย้ายไปอยู่ในจุดอาคารชั่วคราวค่ะซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลได้มีการประสานไปที่กรมประมงขอใช้หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะสตูลนะคะใช้เป็นรพสตชั่วคราวเพราะว่าจุดนี้เนี่ยในพื้นที่อาคารนั้นระบบเรื่องน้ำพร้อมนะคะระบบเรื่องไฟติดตั้งเพิ่มเติมได้ส่วนอาคารก็มีความมั่นคงแข็งแรงนะคะจุดเดิมที่เป็นรพสตบ้านเกาะหลีเป๊ะตอนนี้เนี่ยรองรับผู้ป่วยได้แค่สามเตียงมีห้องวินิจฉัยเพียงห้องเดียวนะคะแต่ว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จที่เป็นหลังใหม่นะคะคุณผู้ฟังจะมีเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึงสิบเตียงมีห้องตรวจสองห้องแล้วก็จะมีห้องทันตกรรมและบริการอื่นๆเพิ่มมากขึ้นไว้ให้บริการด้านสุขภาพกับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะซึ่งจุดนี้ที่เป็นพื้นที่ของรพสตบ้านเกาะหลีเป๊ะอยู่ไกลจากฝั่งเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะคะปัจจุบันนั้นมีคนจมน้ำผู้ป่วยโรคหัวใจเข้ารับการรักษาอยู่เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นการมีศูนย์บริการนี้ก็จะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ลดการสูญเสียได้ด้วยนะคะ
คุณกำลังฟังรายการสตูลบ้านฉัน ทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์